ค่ะมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งใน Top Chat บอกว่าพี่ปองทำไมไม่จัดเรื่องเขากระโดงหน่อยล่ะตอนนี้ทุกคุณรู้ไหมคุณที่ถามคุณทราบไหม เขากระโดงเป็นพื้นที่ศูนย์พักพิง ให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนหลายหมื่นคนเลยนะ แล้วถ้าใครบ้านใกล้เขากระโดงก็คือ สนามบุรีรัมย์อ่ะ ใครบ้านใกล้เนี่ยเขาส่งไปอยู่บ้านใกล้แล้วส่งคนไปดูแลเพราะว่าคนอยากอยู่บ้าน
อืม
เขาดำเนินการบริหารจัดการ น้ำอาหารรองเท้าเสื้อผ้าห้องน้ำห้องท่า ฉี่หมอเรียบร้อย คุณที่ถามเนี่ย คุณเคยเอาข้าวสักคำ
อืม
น้ำสักแก้วเอาไปช่วยคนที่บุรีรัมย์บ้างแล้วหรือยัง เดี๋ยวพอเสร็จสิ้นนะลบให้เสร็จสับเรียบร้อยผู้คนกลับบ้านกลับเมืองเรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยมาว่าเรื่องเขากระโดงกันคุณอย่าไปไหนล่ะ อย่าไปไหนซะล่ะ ใครก็ตามที่มาพูดอะไรกับฉันตอนนี้เนี่ยนะอย่าไปไหนล่ะใครมาถามอะไรกับฉันซีซัวมั่วซัวตอนนี้อย่าไปไหนนะขอให้มีชีวิตอยู่รอดูวันที่ฉันตอบกันละกันถ้าคุณมีเวลาทั้งชีวิตนั่งลงฉันจะเล่าให้ฟัง กดไลค์กดแชร์กันนะนี่วันนี้แค่ 4,700 เองนะนั่งฟังอะไรกันเวลานั่งฟังอันนิ้วกดด้วยนะกดด้วยกดด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะถูกต้องค่ะพี่ปองเอาทีละเรื่อง อย่ามั่ว อย่าคิดแต่เรื่องการเมืองอย่างเดียวโดยไม่คิดถึงเรื่องบ้านเมืองอย่าคิดแต่เรื่องนักการเมืองอย่างเดียวโดยที่ไม่คิดถึงเพื่อนร่วมชาติ
อ่า คือจะ มาแขวะอะไรไม่รู้เวล่ำเวลาอ่า
เดี๋ยวโดนมั่งเธอแขวะฉันกัดคอขาดเลยนะฉันนี่หมานะบอกซะก่อนเลย กดไลค์หรือยังเนี่ยนิ่งกันอยู่เนี่ย ขอบคุณที่อ่านข่าวประชาธิปัตย์อ่านทุกข่าวอ่านทุกพรรค ไม่ต้องมาขอบคุณเราเป็นหน้าที่ของเราคุณนิสมา แหมทำไมเป็นแบบขอบคุณที่อ่านข่าวประชาธิปัตย์อย่ามาดัดจริตขนาดนั้นเลยคุณเราอ่านข่าวทุกพรรคอ่านทุกคน
ไปดูแนวหน้าทอล์กนู่นไป
ไปดูแนวหน้าท้องนู่นไป
<laughs> มีแต่ประชาธิปัตย์
ไม่อยากจะพูด วันนี้ก็อีก
เออ เออเหลือแค่รปภแล้วนั่นแหละยังไม่ได้มาสัมภาษณ์
วัน นี้เลขาวันนี้เลขา
ที่ วันนี้เลขาธิการพรรคมาคุณชัยวุฒิปนวัฒน์มา
แล้วบอกว่าไงมาบอกว่าพี่อย่าเพิ่งไปออกกำลังกายนะรอก่อน
เออ อันนี้พี่ไปต่อยมวย
ไม่เป็น ใช่ไหม ชอบแซะคือไอ้นิสัยแบบ แซะแซะแบบ อะไรนะประชดประชัน
เออ
แบบนิสัยแบบ คือพักไว้ก่อนเถอะนะเอาเรื่องชายแดนไทยเขมรก่อนรวมพลังตั้งมั่นก่อนทำตัวเป็นคนไทยอ่ะเป็นไหม หรืออย่าทำตัวเป็นทาสนักการเมืองมันมากนักการเมืองอะวางไว้ก่อนเอาเรื่องบ้านเมืองมาก่อนแต่ถ้าแยกไม่ออกระหว่างการเมืองกับบ้านเมืองนะก็นั่งเฉยๆคือเฮี้ยก็ไม่มีใครเขารู้ว่าเฮี้ยถ้าตัวเองไม่แสดงตนออกมานะ
อืม
อย่าว่าพี่ปองปากจัดเลยนะ ทำงานไปฟังไปนะคะคุณปองดีมากค่ะ